วันนี้ก็ ขอพาทุกคนมาชมโครงการนะครับ บ้านอิสระบางนานะครับ บ้านอิสระบางนาก็ตั้งอยู่ตรงข้ามเมกะบางนาครับเพราะฉะนั้นเป็น location ที่ถือว่า convenient มากนะครับ และเราคิดว่าสิ่งที่เราได้ออกแบบมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เข้ากับการใช้ชีวิตคนเมืองสมัยนี้มากนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการบ้านอิสระบางนา บ้านเดี่ยวระดับ super luxury จากบริษัท ชาญอิสระ Development จำกัดมหาชน ในราคาเริ่มต้น 49.9 ล้านบาท จุดเด่นของโครงการคือ เป็นบ้านที่มีความหรูหรา ควบคู่ไปกับการรักโลกค่ะ สำหรับโครงการนี้มีความสงบและเป็นส่วนตัวมาก ๆ เพราะมีบ้านพักอาศัยเพียง 44 หลังเท่านั้น ด้านการออกแบบ ชาญอิสระร่วมดีไซน์กับบริษัทสถาปนิก 49 จำกัด หรือ A49 ในสไตล์โมเดิร์นทรอปิคอลที่มีความเรียบง่ายตามวิถีของคนยุคใหม่ ยึดหลักธรรมชาติและประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบอิสระ ภายใต้คอนเซปต์ ความภูมิใจที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น The New Legacy of Freedom บ้านอิสระบางนา มีแบบบ้านให้เลือก 4 แบบด้วยกัน ได้แก่ อบิเลีย ซึ่งมีทั้งหมด 9 หลัง บนที่ดินขนาด 132-238 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 697 ตารางเมตร สูง 3 ชั้น แบบเบลลิส ซึ่งมีทั้งหมด 10 หลังบนขนาดที่ดิน 102-140 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 544 ตารางเมตร สูง 3 ชั้น แบบดาวิเดีย มีทั้งหมด 14 หลัง ขนาดที่ดิน 100-120 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 380 ตารางเมตร สูง 2 ชั้น และแบบสุดท้ายคาล่า มีทั้งหมด 10 หลัง บนขนาดที่ดิน 100-154 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 459 ตารางเมตร สูง 2 ชั้น บ้านตัวอย่างที่เราจะพาไปชมแบบแรกจะเป็นไซส์เล็กสุด คือแบบดาวิเดีย จะเห็นได้ว่าทางเข้าบ้านเขาทำเป็นทางลาดสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่ใช้วีลแชร์ ตามหลัก Universal Design ซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกหลังค่ะ เข้ามาในตัวบ้านจะเจอกับห้องนั่งเล่น ที่มีสวนล้อมรอบบ้าน จากความตั้งใจของโครงการที่อยากให้ผู้อยู่อาศัยได้ใกล้ชิดธรรมชาติแม้อยู่ในเมือง บริเวณใกล้กันจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ถัดไปจะเป็น pantry ชั้นล่างจะมีห้องอเนกประสงค์ จะมีห้องน้ำในตัวพร้อมกับ Walk-in Closet ตรงข้ามจะเป็น Powder Room ถัดไปในส่วนนี้จะมีประตูกั้นกับบริเวณหลังบ้าน ที่เปิดไปจะเจอกับครัวไทย ห้องแม่บ้าน1ห้องและห้องน้ำ1ห้อง พร้อมลานซักล้าง ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะเจอกับห้อง Master Bedroom ซึ่งมี Walk-in Closet พร้อมกับห้องน้ำในตัวที่มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ ห้องถัดไปเป็นห้อง Master Bedroom เหมือนกัน ซึ่งในห้องนี้ก็จะมี Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวเช่นกัน และห้องสุดท้ายที่เราจะพาไปดูเป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งมีห้องน้ำในตัวเช่นกัน บ้านตัวอย่างแบบที่ 2 ซึ่งมีชื่อว่า Bellis สำหรับบ้าน type นี้จะมีทั้งหมด 3 ชั้น เข้ามาทางด้านใน ทางซ้ายมือจะเจอกับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ ใกล้กันจะมีโต๊ะรับประทานอาหารและ pantry ส่วนด้านขวามือจะเป็นห้องสำหรับชั้นวางของ ถัดมาเป็น Powder Room และห้องนอนชั้นล่าง จะมีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ บ้านที่มี 3 ชั้น ทางโครงการจะติดตั้งลิฟต์ให้ทุกหลัง เมื่อถึงชั้น 3 ทางด้านขวามือของลิฟต์จะเป็นห้องเก็บของ จากนั้นตรงไปจะเป็นห้องทำงาน ซึ่งเหมาะกับยุคโควิด ที่เราต้องปรับการทำงานมา work from home หรือเรียนออนไลน์ ส่วนอีกด้านหนึ่งบนชั้น 3 ก็จะเป็นห้องนอน พร้อมกับ walk-in closet และห้องน้ำส่วนตัวเช่นกันค่ะ มากันที่ชั้น 2 ทางด้านซ้ายของลิฟต์จะเจอห้องนั่งเล่น ซึ่งมี powder room ในตัว ส่วนห้องที่อยู่ติดกับลิฟต์ทางด้านขวา จะเป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งมีห้องน้ำในตัวพร้อมกับ walk-in closet ห้องถัดไปจะเป็น master bedroom ซึ่งมีห้องน้ำในตัวและ walk-in closet ขนาดใหญ่ พร้อมกับอ่างอาบน้ำ ซึ่งอยู่ติดริมกระจก เพื่อให้เราดื่มด่ำกับแสงธรรมชาติยามเช้าในขณะแช่น้ำ ทางโครงการได้ทำระแนงไว้เพื่อป้องกันการมองเห็นจากภายนอก อีกทั้งยังมีการก่อสร้างกำแพงบ้านให้สูง จะเห็นได้ว่าทางโครงการมีความพิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุที่คำนึงถึงการประหยัดพลังงาน อย่างกระจกจะเห็นว่าเป็นแบบ Full Height ที่มีความสูงตั้งแต่พื้นไปจนถึงฝ้าเพดาน เพื่อช่วยให้แสงจากธรรมชาติสามารถเข้ามาในห้องได้อย่างเต็มที่ ทั้งยังช่วยลดพลังงานความร้อนภายในบ้านได้ถึง 25% อีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมปาทูเดชวัฒน์อิสระนะครับ วันนี้ก็ ขอพาทุกคนมาชมโครงการนะครับ บ้านอิสระบางนานะครับ บ้านอิสระบางนาก็ตั้งอยู่ตรงข้ามเมกะบางนาครับเพราะฉะนั้นเป็น location ที่ถือว่า convenient มากนะครับ และเราคิดว่าสิ่งที่เราได้ออกแบบมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เข้ากับการใช้ชีวิตคนเมืองสมัยนี้มากนะครับคอนเซปต์ที่เราตั้งไว้คือจะเป็นบ้านล้อมสวน บ้านเราก็จะหน้ากว้างถึง 30 เมตรเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับกระจกเราก็พื้นถึงฝ้าเลยครับตั้งแต่รับแดด รับลม รับแสงดีนะครับ การออกแบบนี้เราก็คำนึงถึงสภาวะแวดล้อมของประเทศของเรานะครับ เราก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างร้อนนะครับเพราะฉะนั้นทุกหลังเนี่ยเราจะมีชายคายื่นออกไป 1.2 เมตรนะครับ นอกจากนั้นน่ะจะเห็นว่าการออกแบบเรามีระแนงไม้ อันนี้ก็จะกันแดด นอกจากนั้นเราติดโซลาร์แผงเพื่อให้บ้านนี้มัน energy saving นะครับ แล้วก็ช่วยสภาวะแวดล้อมของเราด้วยนะครับ
นอกจากนี้โครงการยังนำสายไฟลงใต้ดิน เพื่อสร้างทัศนียภาพภายในโครงการให้สวยงามสบายตา และเพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยด้วยค่ะ พื้นที่ส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์ที่ออกแบบให้มีความโอ่โถง พร้อมสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาด 7.4 คูณ 30.4 เมตร ลึก 1.2 เมตร มาพร้อมกับฟิตเนสที่ทันสมัย ทั้งยังมีโซนแอมฟิเธียเตอร์ที่ลูกบ้านสามารถมานั่งดูหนังกับครอบครัว หรือทำกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ที่ดีของคนในหมู่บ้านได้ โครงการนี้มีเนื้อที่ประมาณ 24 ไร่ ตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 8 ติดทางพิเศษวงแหวนตะวันออก สามารถขับรถเลียบถนนกาญจนาภิเษกแล้วไปกลับรถใต้สะพานอ่อนนุชเข้าสู่ถนนมอเตอร์เวย์ไปยังถนนพระราม 9 เพื่อเข้าเมืองได้อย่างสะดวก ทั้งโครงการยังตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าเมกะบางนา โรงพยาบาลศิครินทร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และที่สำคัญอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิประมาณ 20 กิโลเมตร สำหรับใครที่สนใจบ้านอิสระบางนา บ้านเดี่ยวระดับ super luxury ในราคา 49.9 ล้านบาท ถึง 115 ล้านบาท สามารถนัดหมายเยี่ยมชมโครงการผ่านทางเว็บไซต์หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และครั้งหน้าเราจะพาไปเยี่ยมชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะคะ